ใครร้องไม่ได้ปรบมือตาม
มีคนก็บอกว่าขอน้องทีไม่รู้ขออะไรทีเนาะ
เอาหลบให้หลบให้อ่ะ
อ้าว
ฮะ
นะครับ
<laughs> ครับผม
จะได้ว่ากำลังใจล้นหลาม
ครับ
นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมสนุกแล้วก็มอบความสุขให้กันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณทุกคน
เพลงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราที่จะมอบให้ในค่ำคืนนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆไปกับเพลงนี้แล้วกันครับ
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดไหนจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉัน รู้เพื่อมีคนหนึ่งกอดเธอไว้ ถูกต้องให้ฉันได้ดูแลเธอ
ได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลงพักหลับเลย ไปกับฉัน ชุดก็รู้เธอรักฉันไม่รังเกียจฉันไม่เหนื่อยอะไรให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี วิ่งกลับมาจากฝันดี
จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน วันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลงพักหลับเลย ไปกับฉัน ชุดเธอรุ่นเธอรักฉันไม่รังเกียจฉันไม่เหนื่อยอะไรให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี
ให้ฉันดูแลเธอ
ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน ให้ฉันได้ดูแล นอนหลับ นอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลงพักหลับเลย ไปกับฉัน เพื่อรุนเธอรังไม่รังเกียจฉันไม่เหนื่อยไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ไม่กลับมาจากฝันดี เยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว คงต้องไปกันจริงๆแล้วล่ะครับสำหรับค่ำคืนนี้ของพวกเราวงการบันเทิงนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับที่มาดื่มเบียร์เย็นๆอร่อยๆที่ลานเบียร์ช้างแห่งนี้นะครับขอบคุณเบียร์ช้างด้วยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราวงการบันเทิงได้มาเล่นดนตรีและมอบความสุขให้กับทุกๆคนที่นี่นะครับขอบคุณมากครับ และเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงสุดท้ายจริงๆของพวกเราแล้วนะครับอยากจะฝากไว้อีกครั้งสำหรับใครที่เพิ่งมาและไม่ทันเพลงแรกนะครับ พูดง่ายๆว่าเราก็ เล่นกันเต็มที่9เพลงแล้วก็แถมให้อีก1รอบนะครับสำหรับซิงเกิลแรกของพวกเราวงการบันเทิงเพลงนี้ครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับฝากไว้ด้วย